โอเค สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราอยู่เกมในเกมอะไรก็รู้จะมาเรารักกับเพจชื่อเกมการชาไลแต่ก่อนอื่น ให้เสียงเพลงมึง ดังชิบหาย โอเค เราจะมาแต่งตัวกันนะฮะ แต่ไม่ค่อยเข้ามาได้เล่นนานแล้วตั้งแต่ที่เรา จะไม่ได้ละ ลืม <laughs> โอเค วันนี้ฉันจะมาสร้างตัวละครของฉันในแบบนี้กัน โอ้ยโอ้ย โอเคมาสีผิวประมาณนี้ นะฮะ ต่อไป จะพูดไงดีเนี่ย มัน อะไรวะ <laughs> อะไรวะ คิตตี้ขี่ม้าโพนี่นะ <laughs> นี่คืออะไรเคดีใหม่นะคือเราอยู่ในคอนขี่ม้าโพนี่เหรอ เดี๋ยวคอนขี่ม้าโพนี่ สกิปปี้ดมดมดมเย็ดเย็ดสกิปปี้ดมดมเย็ดเย็ด โอเค ฉันปัญญาอ่อนมากเลย นะฮะ โอเคปัญญาอ่อนแท้ อ๋อ เออเลย หยุดเออเลยสักทีโทรศัพท์หยุดเออเลยมา500 ปีก็ไม่ได้อะ เออเลยเยอะเกินไปเร็ว ขนาดที่ฉันเล่น Roblox ขนาดที่คุยกับเพื่อนยังเออเลยเพราะแกคน โอเค โอเคได้ละ ฮ่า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  จำไม่ได้ว่ามันเล่นยังไง ไม่เคยได้เล่นนานแล้ว ฟ้าว ไม่เคยได้เล่นนานแล้ว จำบ่ได้ ว่ามันเล่นยังไง เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น มานานแล้ว ไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้ว แล้วก็ยิ่งสมองเสื่อม นะฮะ นี่คืออะไรเฮดีเหมือนนะ โอ้ยทั้งหมดไม่เสร็จแล้ว เมื่อไหร่มันจะเลิกเออเลยวะเนี่ย โอเคจะละ โอ้ย เอ้ย โอ้ อะไรวะ โอเคประมาณนี้ เอาโซนไหนดีเว้ย No, no, but I Tango, do เมาเมา อันเขียวก็ดูสวยขึ้นเยอะเลย อันไหนไม่หาตรงที่ฉันต้องการอย่างเงี้ยใช่ไหม ว้าว ว้าว อุ๊ย ตรงนี้ก็ได้นะ แต่เราไม่เอาอ่ะ ชอบแล้วแต่มันไม่ค่อยสวย แต่อันเนี้ยก็สวยอะ ทรงผมนี่แม่งกูชิบหายเลยอีมิมี่เลย ถ้าใครไม่รู้สงสัยว่ามิมี่คือใครก็อยู่ในหนังสือการ์ตูนนั่นแหละ ฉันไม่ได้เอามานะ ฉันอยู่ในโรงเรียนไม่ยืมดูดิฉันอะ เอายังไงดี กูก็สกิลดีดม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 เจสกิลดีดมดมปีปี ประมาณ น่ารักมากแล้วกัน ไม่ผอมมาก ประมาณ ให้คนฉันอาจจะผมเยอะมากๆ มันก็พอแล้ว โอ้ว้าว กดค้างดีกว่า หวังว่ามันจะไม่สั้นเกินไปนะ ว้าว ไม่เงี้ยโคตรยาวเลย ประมาณนี้ได้ปะ ก็พอใช้ได้นะ ต่อไปเสื้อ ตัวละครฉันอายุ5 ขวบนะฮะ ถ้าใครคิดว่าตัวละครฉันอายุ11 12ไม่ใช่นะไม่ใช่หนอ ไม่ใช่หนอไม่ใช่หนออายุ12นะฮะ อายุ12ดู อายุ ไม่ใช่อายุ11 12 13 14 19 100นะ อายุ8 ขวบอายุ5 ขวบ 5 ขวบ 5 ขวบ นะ แต่ผม นี่นะใช่ไหม วันนี้ ดีดำดำดำเย้ดีดำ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 ว้าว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 อันนี้ก็สวยนะจะไม่ใส่ โคโคมารี โคโคมารีตึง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  เนี่ย สีประมาณนี้อ่ะเห็นนะ แล้วผมสองสีเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรให้อภัยได้ นะคะ อภัยให้ได้นะคะ แต่ถ้าคุณเอาป๊อปปี้ไปจิ้น กับคนอื่นผมจะตบนะครับผมต้องการป๊อปปี้กับโคคาโคลาอิสเตอร์เลย นะฮะ ไปครับผมไม่ได้ทำอะไรครับผมก็ได้ sorry ครับ เมื่อกี้แค่พูดได้เลยเฉยๆครับเราได้ครับ เมื่อกี้อย่าพึ่งตบหัวนะทุกคนแค่พูดได้เฉยๆนะฮะ <laughs> กระโปรง เป็นกระโปรงอะไรวะโอ้ happy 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 เดี๋ยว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  happy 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 ปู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  happy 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 ปิ้ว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  happy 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 เงี้ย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  happy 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 เงี้ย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  happy จริงๆเนี่ยมันเสื้อมันนี่กันนะเสื้อกับกระโปรงจริงๆแล้วก็คือเสื้อแบบกระโปรงแบบป๊อปปี้อะไรแบบ แบบต่อตัวกันแบบเนี้ย แบบ อยู่ในวะ ไม่ใช่ เนี่ยเห็นไหมมันติดกันแบบนี้แต่แค่ว่าน้องใส่ เข็มขัด อันนี้ ว้าวฉันเอาผิดอัน ว้าวมากที่สุดว้าวเข็มขัดสองชั้น ว้าว โกโควาโคจิเมนาโคโคมาเร หนู เป็น Skibidi Toilet มานี่ ใส่รองเท้าสิใส่รองเท้าบัลเล่นะฮะ ตัวละครเราใส่รองเท้าบัลเล่ไม่รู้ว่าจะมีไหม ไม่มีก็ไม่เป็นไร ใส่ อุ๊ย อุ๊ยแต่มันไม่ได้เป็นส้นสูงนะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ แต่แบบส้นสูงก็ได้นะแต่ตัวละครเราแบบ รองเท้าบัลเล่ก็มี เอาอันนี้ดีกว่า ง่ายดี ทุกคนที่มีข่าวเลยจะมาบอก Roblox จะอะไรกับหนูมาก Roblox ฉันอัปเดต Roblox ใหม่แล้ว Roblox ไม่ให้หนูอัปเดตแล้วหนูก็ ไม่สามารถอัปเดตได้ แล้วอะไรรู้ไหมเราก็ต้อง ตอนแรกที่ฉันมีน้ำหมึก119แล้วฉันก็ต้องอีนี่ใหม่อ่ะ ต้องเล่นใหม่หมดเลยอี Roblox ผิด ทำไมถึงเธอทำแบบนี้กับฉันได้ ทำไม ได้ยังไง ทำไมพวกคุณใจร้ายกันแบบนี้ อ้าว อ้าว ว้าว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  ดิดิแบบ skibidi dum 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 yes หนูเลขที่คอมพิวเตอร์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  หนูเลขที่คอมพิวเตอร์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  หนูเลขที่คอมพิวเตอร์หนูเลขที่คอมพิวเตอร์ หนูเลขที่คอมพิวเตอร์